วันนี้น้าเล็กมาเดินที่ โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ร้าน สมาคมภริยาทหารเรือนะเราเข้าไปดูข้างในว่าเขามีอะไรขายกันบ้างนะ เนี่ยฮะ บรรยากาศแบบนี้นะนี่ฮะ มีของวางขายกันเยอะแยะเลยนะ เนี่ยดูมีตุ๊กตาทหารเรือราคาก็ไม่ได้แพงมากมายฮะสองร้อยเจ็ดสิบ สามหมอนสามร้อยสิบนะ เนี่ยนอกนั้นก็จะมี นี่ฮะ กระเป๋า ดูฮะ กระเป๋าสวยๆเนี่ย สัญลักษณ์ของตาสมอนะ อันนี้ เจ็ดสิบบาท นะ ตัวนี้กระเป๋าสะพายเป็นเป้เล็กๆสองร้อยบาท นี่ฮะ ราคาก็ ถือว่าไม่ได้แพงมากมาย นะเป็น สัญลักษณ์ของทหารเรือทั้งนั้นเลยนะ นี่ฮะ สวยๆนะ เจ็ดสิบบาทนี่กระเป๋า เนี่ย ลายพรางสองร้อยเก้าสิบบาทนะ กระเป๋าหิ้วสวยๆก็มีนะเนี่ย นี่ฮะ สัญลักษณ์ของสมอนะก็หมายถึงทหารเรือเลยนะฮะ สีน้ำเงินสีขาวเนี่ย สีของทะเลนะนี่ฮะ กระเป๋าใบเนี้ยเห็นไหมฮะมีตาสมออีก เนี่ย ราคาสองร้อยเก้าสิบห้าบาท นี่มุมนี้กระเป๋าสวยๆสองร้อยบาท อันนี้ร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยอันนี้ร้อยสิบ เนี่ย ดูฮะกระเป๋าสะพายน่ารักน่ารัก ห้าสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้าบาท นี่ แก้วก็มีฮะนี่แก้วน่ารักราคาสองร้อยยี่สิบบาท เนี่ยตาสมอฮะ เนี่ยมี สองร้อยยี่สิบห้าบาทนี่ ของ รูปเป็นเรือนะฮะเนี่ย แก้วก็มีฮะแก้วสวยๆ ตุ๊กตาทหารน่ารักน่ารักเนี่ย นี่ กระเป๋าแบบนี้ เนี่ยราคาอยู่ที่ หกสิบห้าบาท โอ้โหหมวก สวยๆเลยฮะนะ ราคาอยู่ที่สองร้อยสามสิบห้าบาทสองร้อยสิบบาท เนี่ย เนี่ย หมวกแบบนี้คือมีช่อประดู่นะ ก็ สองร้อยสิบแต่แต่ถ้าเป็นหมวกธรรมดาที่ไม่มีช่อประดู่ หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาท นี่ฮะ
วันนี้จะเอาขึ้นมาให้เขาแล้ว ก็ไม่ทัน
นี่ สองร้อยบาท
เขียนเขียนเขียนชื่อไว้ตรงนี้ เพราะว่าหลายคน
นี่ผ้าเช็ดตัวก็มีนะฮะนะเป็นสัญลักษณ์ตราสมอสวยๆทั้งนั้นเลย นะ ก็ แวะมาเดินมาชมกันได้นะที่ ร้านสวัสดิการนะ ของ สมาคมภริยาทหารเรือเรานะฮะที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะ เนี่ยเสื้อสวยๆก็มีนะฮะ เนี่ยดูฮะ ตราสมอเนี่ย กางเกงลายน่ารักน่ารักหมอนตุ๊กตา โอ้ สวยๆทั้งนั้น นี่ หมวกใบสวยๆนี่ก็มีนะนี่ฮะ นั่นเลยก็เก็บมาฝากกันนะเผื่อใครที่มาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์จะแวะมาเยี่ยมมาชมมาซื้อของที่ระลึกนะจากสมาคมภริยาทหารเรือของเราเนี่ย ก็สามารถที่จะแวะกันได้นะฮะเนี่ย นี่ สวยๆทั้งนั้นเลยนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ